เพื่อนนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วก็ลองไปทำดูนะครับ ไม่ยากไม่ยาก แล้วก็เอาไปสร้างเป็นอาชีพได้เลยนะครับผม เป็นอาชีพค้าขายได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็นอกเหนือจากนั้นเราก็แต่งด้วยแตง แตงนะครับ สะระแหน่โรยหน้านิดนึง แล้วก็จะเป็นพริกนะครับ อันนี้คือบั้นท้ายเป็ดนะครับ สะโพกหรือว่าบั้นท้ายนะครับผม เนี่ย ประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้ดูชิ้นนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ บั้นท้ายนะครับ มาถึงตูดเป็ดนะครับ เป็นบั้นท้ายเป็ดนะครับ เนี่ย วิธีหมัก หมักใส่ซอสภูเขาไฟนะครับ ซอสภูเขา รสดีนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึง แค่นั้นพอนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน วันนี้นะครับ เมนูนะครับ สูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่ในร้านหนุ่มเกษตรเลยนะครับ เมนูใหม่ บั้นท้ายเป็ดนะครับ ยำบั้นท้ายเป็ด ยังไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนนะครับผม ยังไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนนะครับ ร้านหนุ่มเกษตรนะครับ เป็นคนคิดค้นสูตรตำราแรกนะครับผม ในการยำ นอกจากพวกลาบแล้วนะครับผม ยังมี นอกจากลาบเป็ดแล้วเรายังมีบั้นท้ายนะครับ เขาเรียกว่าบั้นท้ายเป็ด เนี่ย น่ากินไหมครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนื้อส่วนนี้เขาจะมัน เขาจะอร่อยมากเพื่อนๆ นะครับ ลองเอาไปทำนะครับ รับประทานดูนะครับ สูตรก็คือชื่อเขาคือยำสะโพกเป็ดนะครับผม เนี่ย เนื้อนะครับผม อย่าไปย่างนะครับ ห้ามย่าง ถ้าย่างแล้วมันจะไหม้ เพราะว่ามันมันมาก เราต้องหมัก หมักแล้วก็เอาไปทอดนะครับผม เอาไปทอดอย่างเงี้ย แล้วก็ให้น้ำมันมันสะเด็ดนะครับ แล้วก็มาทำยำ ไปดูกัน สับเลยนะครับ อร่อยนะครับ อร่อยมาก พอเวลาเรายำแล้วเรา เวลารับประทานนะครับ รสชาติจะดีมาก ลองดู ท่านไหนร้านไหนนะครับที่ทำเมนูเป็ดนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเมนูใหม่นะครับ ลองดูสูตรนี้ดู มา ปรุงนะครับ ผงชูรสนะครับผม ก็ไม่ต้องมากก็ได้ นิดนึงนะครับ แล้วก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่วปั่นเองนะครับ หนุ่มเกษตรปั่นเองเลย แล้วก็พริกป่น พริกป่นก็ปั่นเองนะครับ น้องส้มเขาปั่น แล้วก็ประมาณนี้ นอกเหนือจากนั้นน้ำปลานะครับ เราหมักแล้วเราไม่ต้องไปใส่มากนะครับผม เนี่ยก็จะเป็นยำ ข้าวคั่วใส่นิดนึงนะครับ ไม่ต้องใส่มาก อันนี้ก็จะเป็นน้ำกระเทียมดอง ปรุงรสเพื่อที่ให้มีความเข้มข้น เปรี้ยว เค็มหวานนะครับ แล้วก็มะนาว ส่วนไหนบ้างมะนาว มะนาวเอาสักประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นก็บีบนะครับ บีบนะ นอกเหนือจากนั้นผักนะครับนะ ให้ดูผักเดี๋ยวแป๊บนึง ผักเรา ผักสะระแหน่นะครับ สะระแหน่แล้วก็ผักชีนะครับ ชีลาว แล้วก็อะไร ผักอะไรนะน้องส้ม นี่รู้จักผักไหม แล้วก็หอมหัวใหญ่ ใส่ลงไป ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นก็คน ที่ขาดไม่ได้นะ ลืมเลย เดี๋ยวน้องส้มลืมบอก หอมเจียวนะครับ หอมหัวแดงใหญ่ หอมแขกใหญ่นั่นแหละนะครับผม ใส่นิดนึง ใส่นิดนึง นี่คือสูตรหนุ่มเกษตรนะครับผม ยำบั้นท้ายเป็ด คน คนเลย คนเลย เอามะนาวกระเด็น บัดเลย นี่ครับผม ประมาณนี้ ดูหน้าตา นี่ยำบั้นท้ายเป็ด ยอดเนาะ นี่ เดี๋ยวเราไปกินกัน โอเค จากนั้นใส่จานได้เลยนะครับ สูตรหนุ่มเกษตรนะครับ บั้นท้ายเป็ด พี่เพื่อนนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วก็ลองไปทำดูนะครับ ไม่ยากไม่ยาก แล้วก็เอาไปสร้างเป็นอาชีพได้เลยนะครับผม เป็นอาชีพค้าขายได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็นอกเหนือจากนั้นเราก็แต่งด้วยแตง แตงนะครับ สะระแหน่โรยหน้านิดนึง แล้วก็จะเป็นพริกนะครับ พริก แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นกระเทียม อ่ะ โรยหน้าด้วย
มะนาว
มะนาว
เสร็จแล้วจ้า
เอาให้ดูกุ๊กหน่อยครับ กุ๊กด้วยนะ มองหน้ากุ๊กด้วย นี่คือหนุ่มเกษตรนะครับผม เนี่ย เมนูใหม่นะครับ ในร้านหนุ่มเกษตรนะครับผม อยู่พิกัดนะครับ พิกัดเพื่อนๆ อยู่หนองโพใช่ไหม หนองโพ อำเภอตาคลีนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ท่านไหนมาทำบุญ ท่านไหนมาทำบุญก็แวะมาได้นะครับ ทำบุญวัดอะไร วัดหนองโพ
หลวงพ่อเดิม
วัดหนองโพนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ มาสักการะก็แวะร้านหนุ่มเกษตรได้นะครับผม มาลองชิมยำสะโพกเป็ดนะครับ ยำสะโพกเป็ด แล้วนอกนั้นก็จะมีน้ำตกเนื้อ น้ำตกหมูนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวไปชิมดู เดี๋ยวไปชิมดู ไปน้ำส้ม